พลังวัยรุ่นบลูไวท์ปะทะสิงโตเจ้าป่าใครจะอยู่ใครจะรอด ใครจะไปครับคืนนี้รู้เรื่องกันเลยครับศึกบุนเดสลีกาสองค่ำคืนนี้พร้อมเดือดเมื่อแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมใหญ่ที่หวังคืนสู่ลีกสูงสุดเปิดบ้านรับมือ EintrachtBraunschweig ที่ เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นและมักสร้างปัญหาให้คู่แข่งเสมอเกมนี้ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการ แต้มสำคัญสามคะแนนสำคัญนี้ครับ HerthaBerlin ต้องการรักษาฟอร์มและลุ้นพื้นที่เลื่อนชั้นส่วนบาไว้หวังบุกมาชิงแต้มเพื่อขยับหนีโซนอันตรายบทสรุปจะออกมาแบบไหนเตรียมลุ้นกันแบบเข้มข้นตลอด เก้าสิบ นาทีถึงแม้จะเป็นศึกบุนเดสลีกาสองแต่บอกเลยครับคู่นี้มีทีเด็ดให้ทุกคนได้รับดูรับชมกันแน่นอนครับบอกเลยครับค่ำคืนนี้คู่นี้สามดาวทีเด็ดวันนี้ ฟังและรับดูรับชมไปพร้อมๆกันครับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ไม่เหงาแน่นอนครับหลังจากที่เราผ่านในช่วงของ FIFA Day ในช่วงของคัดเลือกฟุตบอลโลกเราเกือบจะได้ ทุกทีมนะครับที่จะได้ไปฟุตบอลโลกครับเหลือเพย์ออฟอีกไม่แค่กี่คู่ครับก็ต้องบอกว่าอาจจะมีทีมที่ทุกคนเชียร์สมหวังกันไปตามๆกันครับหรือมีทีมที่ผิดหวังไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่ ส่วนพวกเราครับโอ้โห วันศุกร์แบบนี้ครับก่อนที่เสาร์ที่จะเป็นวันฟุตบอลแห่งชาติของเรา วันนี้ครับก็ ชิมลางกันไปก่อนครับถึงแม้จะไม่ใช่คู่ใหญ่อะไรครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิก้าสเปนบุนเดสเกาโชซีรีอาลีกเอิงครับอาจจะไม่มี ทีมใหญ่ๆครับในห้าลีกนี้แต่บอกเลยครับวันนี้สี่คู่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยครับก็ไม่รีรอเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาครับคู่แรกของวันนี้ครับเราเปิดหัวได้ตัวสามดาวของเราวันนี้เลยครับรับดูรับชมไปพร้อมกันครับ HerthaBerlin เจอกับ EintrachtBraunschweig ศึกบุนเดสลีกาสองของเยอรมันเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ HerthaBerlin นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเฉือนชนะไกเซอร์สลาวเทิร์น หนึ่งศูนย์ ในส่วนของบาไวทีมเยือนวันนี้ครับนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโบคุมไป ศูนย์สอง แฮร์ธ่าตอนนี้อันดับแปดสิบสองนัดยี่สิบคะแนนส่วนบาไว้ครับอันดับสิบหก สิบสองนัดที่ผ่านมามีแค่สิบคะแนนเท่านั้นคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น HerthaBerlin ที่ถล่มบาไว้ไปห้าประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็น HerthaBerlin เจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม HerthaBerlin ครับก็ต้องบอกว่าเป็น ยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งของ เยอรมันครับแต่พวกเขาก็พลาดท่า หล่นมาเล่นใน บุนเดสสองเนี่ยหลายปีแล้วครับก็ปีนี้ครับหวังอยากอยากจะกลับขึ้นไปเล่นครับก็มีช่วงหนึ่งครับต้นฤดูกาลน่ะ ที่เปิดหัวฤดูกาลคือไม่ชนะใครเลยครับสี่นัดติดในฟุตบอลลีกแต่หลังจากนั้นครับพวกเขาหลังจากที่ปรับจูนปรับแต่ง พวกเขาได้ครับนักเตะเริ่มเล่นเข้าขากันหลังจากนั้นพวกเขาก็เก็บแต้มยาวๆเลยครับคือส่วนมากก็จะชนะเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่โดยรวมต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างจะดีครับโดยเฉพาะเกมรับที่หลังๆมาเนี่ยพวกเขาต้องบอกว่าเหนียวแน่นเหลือเกินครับ สี่นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะคู่แข่งแล้วก็ชนะคู่แข่งแบบคลีนชีทคือแบบไม่เสียประตูด้วยครับคือต้องบอกว่ามันลงตัวแล้วครับ HerthaBerlin ชั่วโมงนี้ครับพร้อมจะเจอกับใครก็ได้ครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมเลยครับเกมรับเนี่ยทำให้พวกเขาครับโอ้โหเก็บสามคะแนนอันสำคัญจากไกเซอร์สเลาเทิร์นมาได้ครับคือพวกเขานำก่อนครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังพวกเขาก็รักษาสกอร์ได้คือโอ้โหต้องชื่นชมและปรบมือเกมรับของพวกเขาสุดยอดจริงๆครับแล้วเกมรุกก็ยิงประตูได้ตลอดเลยได้เรื่อยๆครับส่วนบาไว้ทีมเยือนแพ้มาสามนัดติดแล้วครับในฟุตบอลลีกมีช่วงหนึ่งที่ดีแล้วก็มีช่วงที่แย่ กลับมาอีกแล้วครับแต่ส่วนมากจะแย่ครับหนักไปทางแพ้ด้วยครับสำหรับบาไว้ครับถ้าผลงานยังเป็นแบบนี้ครับพวกเขาอาจจะต้อง โอ้โหดิ้นรนหนีตกชั้นยันนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ก็ได้ครับเกมรับเห็นๆเลยครับ เป็นทีมที่เสียประตูมากเป็นอันดับต้นๆของลีกครับคือเสียไปแล้วถึงยี่สิบสองประตูครับจากสิบสองนัดคือเฉลี่ยแล้วนัดหนึ่งพวกเขาจะเสียสองประตูครับต้องบอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเกมรุกของพวกเขาเนี่ย โอเคครับมันอาจจะดีเป็นบางนัดครับแต่ เกมรุกจะดีแค่ไหนแต่เกมรับมันยังเสียประตูอยู่เรื่อยๆแบบนี้ครับโอ้โหเกมรุกจะแบกแค่ไหนก็ไม่ไหวครับสำหรับคู่นี้เตะกันที่บ้านของ HerthaBerlin เปิดมาราคาหนึ่งลูกก็ต้องบอกว่าสมเหตุสมผลราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามก็สมเหตุสมผลพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ ก็ง่ายๆเลยครับ HerthaBerlin ฟอร์มดีแบบนี้ครับชนะมาสี่นัดติด ส่วนไอชั่นบาไว้แพ้มาสามนัดติด HerthaBerlin ครับสี่นัดติดที่พวกเขาชนะคู่แข่งมาเนี่ยชนะคลีนชีทด้วยครับไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยครับผมมองว่าวันนี้ HerthaBerlin ครับ อย่างแย่ๆสุดของพวกเขาเสมอในบ้านของตัวเองครับไม่ถึงขั้นแพ้ครับแต่พวกเขาไม่มองไปที่ผลเสมอหรอกครับพวกเขามองไปที่สามแต้มสำคัญมากกว่าครับวันนี้ครับ มันอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับว่าวันนี้จะกี่เม็ดจะกี่ตุงเท่านั้นเองครับกับราคาหนึ่งลูกเนี่ยง่ายๆเลยครับถ้ายิงหนึ่งเม็ด ก็เจ้าไปครับถ้ามีเม็ดสองก็กินเต็มครับแล้วราคาเปิดมาหนึ่งลูกไม่ได้แพงจัดครับถ้าเปิดมาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งเนี่ยยังยังดูน่ากลัว กว่านี้อีกครับคือมันน่ากลัวตรงที่บางทีอาจจะเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ย มันจะเสียครับแต่วันนี้เปิดมาหนึ่งลูกยังไงก็ต้อง HerthaBerlin ครับผมมองว่า ยักษ์ หลับของเยอรมันครับวันนี้พวกเขาจะเฉิดฉายครับจะเก็บสามแต้มอันสำคัญ อันงดงามของพวกเขาอันล้ำค่าของพวกเขาในบ้านของพวกเขาวันนี้ได้ครับยังไงก็ต้องแฮร์ธ่าสถานเดียวครับชั่วโมงนี้บาไว้ไม่ไหวจริงๆครับคู่นี้คู่แรกครับตัวสามดาวบอกไปเลยครับประจำช่องเราวันนี้ครับจัดไปหนักๆเน้นๆเลยครับ HerthaBerlin ต่อที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่สองของเราครับยังอยู่ในเยอรมันครับแต่คู่นี้เราไปที่ลีกสูงสุดเลยครับบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการเจอกันระหว่าง Mainz05 พบกับ Hoffenheim ตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเรา ไมล์นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ต ศูนย์หนึ่ง ในส่วนของ Hoffenheim นัดล่าสุดกระชับมิตรชนะกอเทอร์เฟียสไป สามศูนย์ ในส่วนของบุนเดสนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะ อาร์เบไลซิกไป สามหนึ่ง สวยงามเลยครับ เจ้าบ้านไมล์ครับตอนนี้อันดับสิบเจ็ดครับรองบ๊วยสิบนัดที่ผ่านมาห้าคะแนนส่วน Hoffenheim ครับอันดับหกครับสิบนัดที่ผ่านมาสิบเก้าคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น Hoffenheim ครับที่เปิดบ้านชนะไมล์ไป สองศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็น Mainz05 เจ้าบ้านต่อราคาปอปาราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งครับสามครับ Mainz05 ครับโอ้โหไปทำอะไรครับฤดูกาลนี้จากเมื่อฤดูกาลก่อนครับมี ลุ้นพื้นที่ ฟุตบอลยุโรปครับแล้วจนแล้วจนรอดพวกเขาก็ได้โควต้าไปเล่นในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ แต่ฤดูกาลนี้พวกเขาฟอร์มแย่เฉยเลยครับทำไมครับตกไปอยู่อันดับรองบ๊วยครับสิบนัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมีห้าคะแนนจากการชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับผลงานค่อนข้างจะแตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาเหลือเกินครับเกมรับที่เคยเป็นจุดเด่นของพวกเขาที่เหนียวแน่นครับอยู่ๆฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็เป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะง่ายและก็แพ้ค่อนข้างจะง่ายเหลือเกินครับเกมรุกที่เคยดุดันที่ยิงประตูได้ตลอดฤดูกาลนี้ของพวกเขาครับก็ดูเป็นเหมือนแบบตื้อๆตันๆเป็นปืนฝืดเฉยเลยครับคือฟอร์มเอาตามตรงนะครับ Mainz05 ฤดูกาลนี้ มันมีบางนัดครับที่เล่นดีเล่นดีก็ชนะคู่แข่งไปเลยครับแต่บางนัดเนี่ยเล่นแย่แล้วก็ไม่เสมอแล้วก็ถึงขั้นแพ้ไปเลยครับ ฤดูกาลก่อนครับมายังเอาตัวรอดได้ครับเวลานัดที่เล่นแย่ๆยังมีเกมรับที่คอย คอยช่วยทีมให้ไม่เสียประตู ให้เก็บคะแนนได้อย่างน้อยๆหนึ่งแต้มครับฤดูกาลก่อนเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมามีมีข้อเนี้ยมีตรงเนี้ยทำให้พวกเขาผลงานบินสูงครับแต่มาฤดูกาลเนี้ยไม่ได้เลยครับเกมรุกที่เคยยิงช่วงท้ายเกมตลอดครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลนี้ทำไม่ได้เลยครับแล้ววันเนี้ยครับมาเจอกับ Hoffenheim ครับที่เมื่อฤดูกาลก่อนครับยังหนีตกชั้นเลยครับแต่ฤดูกาลเนี้ยพวกเขาโผล่ขึ้นมาอยู่อันดับหกครับแล้วตอนนี้ห่างจากโซนยุโรปครับ อยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นเองอ่ะ มันกลับกันกันเลยครับสำหรับทั้งสองทีมเนี่ยฤดูกาลก่อนมาดีครับลุ้นฟุตบอลยุโรปครับแต่ตอนนี้ครับกลับกลายเป็น Hoffenheim ครับที่ฤดูกาลก่อนหนีตกชั้น ตอนนี้ครับมาลุ้นบอลยุโรปเฉยเลยครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากบอลยุโรปหรือเปล่าครับที่ทำให้โปรแกรมมันเยอะขึ้นครับนักเตะของไมล์ มีโปรแกรมเตะมากขึ้นแล้วมีขุมกำลังเชิงลึกที่ไม่ดีพอครับคือมันดีแค่ตัวจริงครับประมาณนั้นและตัวสำรองอ่ะมันทดแทนอะไรกันไม่ได้ประมาณนี้ครับเห็นหลายๆทีมครับที่ชัดๆเลยครับที่ช่วงหลังอ่ะฮิโรนาครับทีม ของลาลีกาสเปนครับเมื่อฤดูกาลก่อนนู้นครับไปแชมเปี้ยนลีกแต่อีกฤดูกาลหนึ่งต้องมาได้มาหนีตกชั้นครับมันน่าจะมีผลบ้างครับเอฟเฟกต์จากการได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปทำให้โปรแกรมมันมากขึ้นนะครับแล้วนักเตะขุมกำลังมันทดแทนกันไม่ได้ครับตรงนี้ครับโอ้โหน่าน่าระวังเหลือเกินครับสำหรับทีมเล็กๆแบบนี้ครับถ้าได้ไปฟุตบอลยุโรปเราก็โฟกัสวันนี้นะครับผลงานวันนี้คู่นี้เจอกัน ก็มาให้ไม่ค่อยดีครับจะในบ้านหรือนอกบ้านครับแล้ววันนี้ดันทะลึ่งมาต่อปอปา Hoffenheim ที่ช่วงหลังต้องบอกว่า เก่งเหลือเกินครับโอ้โหพวกเขาครับ ผลงานในลีกครับสี่นัดติดต่อกันครับไม่ว่าจะทีมเหย้าหรือทีมเยือนพวกเขาชนะคู่แข่งได้ครับแล้วสี่นัดที่ชนะคู่แข่งได้เนี่ยยิงประตูคู่แข่งได้ถึงสามลูกทั้งสี่นัดครับคือสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยในฟุตบอลลีกเนี่ยพวกเขายิงคู่แข่งไปถึงสิบสองประตูครับถึงมีบางนัดครับที่จะโดนคู่แข่งยิงบ้างเม็ดสองเม็ดครับแต่เกมรุกของพวกเขาต้องบอกว่าระเบิดระเบ้อเหลือเกินครับชั่วโมงนี้เกมรุกของพวกเขาต้องบอกว่า ฝากผีฝากไข้ได้เลยครับแล้วเกมรับก็ โอเคครับมันอาจจะเสียประตูเยอะบ้างเล็กน้อยแต่ด้วยเกมรุกที่มันดุดันมันก็ทดแทนกันได้ครับชั่วโมงนี้ถามถึงความมั่นใจยังไงก็ต้อง Hoffenheim ทีมเยือนครับมองว่ายิ่งเล่นยิ่งดีครับยิ่งเล่นยิ่งโอ้โหแบบ ลงไปเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มีประตูครับเดี๋ยวก็จัดให้ขอแค่เกมรับครับเล่นแบบระมัดระวังตัวเดี๋ยวเกมรุกจัดให้แน่นอนครับส่วนไม้ยิ่งเล่นยิ่งเป็นห่วงยิ่งเล่นยิ่งเก่งครับไหนจะบอลยุโรปไหนจะบอลลีกอีกโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งออกทะเลครับกลายเป็นชาวประมงไปแล้วครับสำหรับ Mainz05 เจ้าบ้านครับสำหรับคู่นี้ผลงานและฟอร์มช่วงหลังชัดเจนยังไงเราก็ต้องเลือกทีมที่มันฟอร์มดี อยู่แล้วครับทีมที่มีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องรอง Hoffenheim ครับผมมองว่า Hoffenheim วันนี้จะมีอย่างน้อยๆหนึ่งแต้มกลับบ้านของตัวเองครับไม่ไม่ได้ดีเหมือนฤดูกาลก่อนครับยังไงก็ไม่ปลอดภัยครับชั่วโมงนี้ถ้าจะไปต่อไม้ครับคู่นี้ขอรอง Hoffenheim ที่ราคาปอปาครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับโอ้คู่นี้ก็สนุกไม่แพ้กันครับคู่นี้เราไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับ Nice เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโอลิมปิก Marseille ตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับนี่นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับเม็ด หนึ่งสอง ในส่วนของ Marseille นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเบสไป สามศูนย์ นี่ตอนนี้พวกเขาอันดับเก้า สิบสองนัดที่ผ่านมา สิบเจ็ด คะแนนส่วน Marseille รองจ่าฝูงครับอันดับสอง สิบสองนัดที่ผ่านมา ยี่สิบห้า คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นนี้ที่เปิดบ้านชนะ Marseille ไป สองศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็น Marseille ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามครับ Nice ฤดูกาลนี้ของพวกเขาครับได้ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วผลงานไม่ดีเอาซะเลยครับแพ้ทั้งสี่นัดครับในยูโรปาลีกแล้วตอนนี้ในลีกก็อยู่อันดับเก้าก็ไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับอยู่ๆก็หลุดเฉยเลยครับ Nice ในฟุตบอลยุโรปลีกเอิงก็ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้มาสองนัดติดแล้ว โอ้โห Nice ครับจากทีมที่ชัวร์เหลือเกินครับเวลาเล่นในบ้านของตัวเองครับโอ้แต่ในฟุตบอลยุโรปโอ้โหแพ้ไปสองนัดติดเล่นในบ้านของตัวเอง ย่ำแย่เหลือเกินครับนี้ชั่วโมงนี้ครับตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ว่าขี้ลิ้วขี้เหร่อะไรครับตัวผู้เล่นก็ออกไปในทางที่ค่อนข้างจะดีครับ แต่ จุดสังเกตครับเนี่ย คือปริมาณของ ของทีมครับนักเตะเชิงลึกของทีมเนี่ยเห็นไหมครับทีมที่มันไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วเป็นทีมกลางๆค่อนๆมาเล็กๆแบบนี้มันมักจะมีปัญหาครับคือได้ไปเล่นบอลยุโรปแล้วปุ๊บผลงานในลีกจะไม่ดีเลยฤดูกาลก่อนของ Nice เนี่ยพวกเขา ได้โควต้าครับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกครับแต่ดันไปแพ้ให้กับเบนฟิก้าครับแล้วก็ตกมาเล่นยูโรปาลีก ก็ไม่เอาเลยเนี่ยครับมันเห็นเห็นเลยครับว่าทีมมันประมาณนี้ครับนักเตะเชิงลึกครับมันไม่ไหวครับสู้กับทีมใหญ่ไม่ได้ครับคือจะดีแค่ประมาณ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยแหละครับแล้วก็สำรองบางคนนะที่พอทดแทนได้ครับแต่ถ้าเกมตื้อๆตันๆครับณมองไปข้างสนามมองไปที่ม้านั่งสำรองครับมันทดแทนกันไม่ได้ครับเนี่ยครับคือข้อเสียของนี้ฤดูกาลนี้ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นครับส่วน Marseille ครับพวกเขาเป็นเบอร์ต้นๆครับ ของ ลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่แล้วครับคือไปเตะแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาลนี้ครับถึงแม้ ฟอร์มในแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาจะ ไม่ค่อยดีครับแพ้ไปถึงสามนัดชนะหนึ่งนัดก็ยังมีลุ้นครับในการที่จะไปเล่นเพย์ออฟอยู่แต่ในฟุตบอลลีกพวกเขายังมาตรฐานนะครับคือตามหลังจ่าฝูงปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นเองครับเนี่ยครับขุมกำลังเชิงลึกมันดีกว่ากันครับนี่คือข้อแตกต่างของทั้งสองทีมเนี่ยครับว่าทำไมครับผลงานในลีกมันต่างกันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครึ่งหนึ่งของ Marseille เป็นราคาอะไรที่โคตรวัดใจจริงๆครับจะไปประมาท Nice ในบ้านมันก็ไม่ได้ครับก็อย่างที่บอกครับ Nice เนี่ยมันดีครับสิบเอ็ดตัวจริงถ้าวันไหนได้เล่นดีก็ดียาวๆเลยครับพร้อมที่จะชนะทุกทีมครับเวลาเจอ ใครในบ้านของตัวเองครับ แต่ก็อย่างว่านะครับฟุตบอลมันมีวันที่ดีและวันที่แย่ถ้าเกิดครับคู่นี้ Nice แย่ครับ Nice ก็แย่ยาวเลยครับสำรองก็แก้เกมไม่ได้ครับตรงเนี้ยครับ Marseille คงรู้ดีครับพวกเขาโอเคครับขุมกำลังดีกว่าเกมรุกดุดันกว่าแต่ถามว่ามาเล่นนอกบ้านพวกเขาเองก็มักจะมีปัญหาเหมือนกันครับเวลาเจอกับเกมรับที่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะอุดหรือรับลึกๆเนี่ยพวกเขามักจะมีปัญหาเหมือนกันนะมักจะตื้อและมักจะโดนสวนกลับเหมือนกันครับเอาตรงๆก็คือ Marseille บุกเพลินครับจนโดนสวนกลับครับเนี่ยคือข้อควรระวังแต่วันนี้ครับราคามันเปิดมาไม่ได้สูงอะไรมากครับเปิดมาแค่ครึ่งนึงแค่ขอแค่เม็ดเดียวตุงเดียวเนี่ย ผมมองว่า Marseille ครับดูดีมีภาษีตรงนี้กว่าครับ พวกเขาขอแค่ฉาบฉวยขอแค่ฉกฉวยโอกาสให้ได้ครับเหมือน เหมือนนัดที่ผ่านๆมาเนี่ยขอโอกาสไม่มากไม่มายตุงเดียวสองตุงจบเลยครับแล้วเกมรับของ Marseille เนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้แล้วเป็นทีมที่ยิงประตูมากที่สุดในลีกตอนนี้คือรับดีลุกก็จัดจ้าน วันนี้ยังไงก็ต้อง Marseille ครับผมมองว่า Marseille ครับ กับราคาแค่ครึ่งลูกวัดพวกเขาไปเลยครับถ้ามาก็กินเต็มไม่มาก็ยอมเท่านั้นเองครับคู่นี้ Marseille ดีกว่าครับยังไงก็ต้องเลือกทีมที่ดีกว่าครับ Marseille มี ตัวสำรองพลิกเกมได้มากกว่านี้ครับข้อนี้ผมมองว่า Marseille มันดูดีกว่านี้ครับถึงเลือกต่อ Marseille ครับคู่นี้ต่อ Marseille ที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่สุดท้ายกันแล้วครับ Valencia เจอกับ Levante ลาลิก้าสเปนตีสามตรงครับตามเวลาบ้านเราครับ Valencia เจ้าบ้านนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับเรอัลเบติส หนึ่งหนึ่ง ในส่วนของ Levante นัดล่าสุดไปแพ้กับแอตมาดริด หนึ่งสาม Valencia ครับอันดับ สิบเจ็ด สิบสอง นัด สิบ คะแนนส่วน Levante อันดับ สิบเก้า สิบสอง นัด เก้า คะแนนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินครับอันดับในตารางคะแนนและคะแนนครับที่ห่างกันแค่หนึ่งแต้มในส่วนของคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุด ศูนย์ศูนย์ ครับ ราคาวันนี้เปิดมาเป็น Valencia เจ้าบ้านครับต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งครับ Valencia เจ้าบ้าน ก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับเกมรับที่เคยเหนียวแน่นครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าโอ้โห โดนยิงเยอะเหลือเกินครับมีส่วนครับที่พวกเขาปล่อยผู้รักษาประตูอย่างจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ให้กับลิเวอร์พูลครับทำให้เกมรับของพวกเขา ก็ต้องบอกว่าแย่ลงครับ ฤดูกาลนี้ครับมันเหมือนจะดีครับอยู่พักหนึ่งของ Valencia ครับแต่ก็ จนแล้วจนรอดก็หลุดอีกแล้วครับ ก็เป็นแต่ไหนแต่ไรครับทีมไม่ค่อยสม่ำเสมอครับสำหรับ Valencia ฤดูกาลนี้ก็คงคอนเซปต์เดิมครับหนีตกชั้นยันโค้งสุดท้ายของฤดูกาลครับ Valencia ครับเป็นแบบนี้แทบจะทุกๆฤดูกาลครับหลังๆเนี่ย สี่ห้า ปีหลังๆเนี่ยแต่จนแล้วจนรอดก็เอาตัวรอดมาได้ครับ ก็แปลกทีมหนึ่งครับ Valencia จะเป็นทีมที่เอากันตามตรงก็เครื่องดีเซลครับมักจะมา ร้อนแรงช่วงช่วงกลางฤดูกาลเข้าเข้าท้ายฤดูกาลครับแปลกครับ ควรจะแรงมันก็ควรจะแรงตั้งแต่วันนี้แรงตั้งแต่ตรงนี้ได้แล้วครับเพราะตรงนี้มันก็เกือบจะครึ่งฤดูกาลแล้วครับส่วน Levante ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ก็ตามมาตรฐานทีมของพวกเขาครับพวกเขาก็ เป็นทีม ประมาณนี้อยู่แล้วครับคือใครๆก็มองว่าพวกเขาเป็นตัวเต็งครับพวกเขาเพิ่งจะเลื่อนชั้นจากดิวิชั่นสองขึ้นมาครับ ใครๆก็มองว่าพวกเขาจะเป็นตัวเต็งตกชั้นครับแล้วผลงานก็ถูกต้องอยู่แล้วครับผลงานก็เป็นแบบที่เห็นนะครับตอนนี้คะแนนก็อยู่ในโซนตกชั้นครับเอากันตามตรงคู่นี้ผีเจอกับสางครับแย่เจอกับแย่ครับกับราคาปอปา ก็ไปได้ทั้งบอลต่อครับอย่าง Valencia ครับพอมองว่าบอล Valencia ในบ้านก็ยังมีทีเด็ดทีขาดครับถ้าเจอกับทีมเล็กๆเจอกับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันพวกเขามักจะมีผลงานที่ดีครับแต่วงเล็บในวันที่พวกเขาต้องฟอร์ม ดีด้วยครับ ส่วนของ Levante ทีมเยือนนะไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานครับจะเล่นในบ้านหรือทีมเยือน พวกเขาก็พร้อมที่จะแพ้ทุกทีมครับข้อขุมกำลังของพวกเขาบางคนบางตำแหน่งมันยังไม่เหมาะสมกับลีกสูงสุดอย่างลาลิก้าสเปนนะครับ ก็ตามตรงคู่นี้ปอปา บอลสามหน้า แต่ถามว่าให้เลือกจิ้ม ก็วัดกับ Valencia ปอปาไปเลยครับเพราะยังมองว่าในบ้านของพวกเขายังมีเกมรุกที่ยังยังพอฝากผีฝากไข้ได้ครับขอให้ เล่นเหมือนนัดที่ผ่านมาที่เจอกับเรอัลเบติสเนี่ยนัดล่าสุดนะถ้าเล่นแบบนี้ได้ผมมองว่าวันนี้ Levante พวกเขาผ่านได้สบายครับ Levante ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย แน่นอนครับ รับเหนียวแน่นไว้ก่อนแหละวันเนี้ย คือจะใช้เกมรุกเล่นงาน Valencia ผมมองว่าเกมรุกของ Levante ไม่ได้เรื่องครับ ตอนเนี้ยเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกครับสิบสองนัดที่ผ่านมาเพิ่งจะยิงได้เจ็ดประตูครับ ไม่รู้ครับว่าจะเอาใครยิงจริงๆครับชั่วโมงนี้ครับถ้า Valencia เอาตรงๆครับถ้าไม่โง่เองนะถ้าไม่เสียประตูแบบง่ายๆนะพวกเขามองไปที่สามคะแนนได้ครับ พวกเขาต้องเน้นครับ และผมก็อยากจะวัดใจไปที่ Valencia พวกเขาด้วยครับ หวังว่าพวกเขาครับจะรัดกุมในเรื่องเกมรับแล้วขอจังหวะไม่มากไม่มายครับเหมือนนัดที่ผ่านมาเจอกับเรอัลเบติสขอแค่ตุงเดียวเม็ดเดียวพอครับวัดไปเลยครับปอปลาของ Valencia ครับถ้ามาก็กินเต็มไม่มาก็เสียครึ่งครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยครับกับราคาปอปลาครับไม่กินเต็มก็เสียหูหนึ่งครับคู่นี้วัดใจเกมรุกของ Valencia ครับต่อ Valencia ปอปลาครับ เรียบร้อยครับกับบทวิเคราะห์ของแถวสองส่งเกมวันนี้สี่คู่ครับมีอะไรกันบ้างครับสี่คู่วันนี้ทีเด็ดของเราครับ บทสรุปวันนี้ครับคู่แรกครับ HerthaBerlin EintrachtBraunschweig คู่นี้ต่อ HerthaBerlin หนึ่งลูกครับคู่ที่สอง Mainz05 เจอกับ Hoffenheim คู่นี้รอง Hoffenheim ปอปาครับคู่ที่สาม Nice เจอกับ Marseille คู่นี้ต่อ Marseille ครึ่งลูกครับคู่ที่สี่ Valencia เจอกับ Levante คู่นี้ต่อ Valencia เจ้าบ้านครับที่ราคาปอปาส่วนตัวสามดาวครับอย่างที่รู้ครับคู่แรกเลยครับ HerthaBerlin เจอกับ EintrachtBraunschweig ครับถึงแม้จะเป็นบอลลีกรองครับ Bundesliga2 ครับแต่บอกเลยครับทีเด็ดวันนี้ HerthaBerlin ครับผมมั่นใจสุดๆเลยครับว่า HerthaBerlin วันนี้จะเก็บสามคะแนนอันสวยสดงดงามพร้อมกินเต็มกับราคาต่อหนึ่งลูกครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอลก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ